สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องหัวหน้าเอง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะหัวหน้าเองเนี่ยนะคะจะมาถ่าย vlog จัดกระเป๋าไปติว onet กันเหมือนเดิมนะคะ หัวหน้าเองติวสามวันรวดเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะหัวหน้าเองเนี่ยนะคะไปติว onet วันที่สองนะฮะ เย่ นะ เหลืออีกเหลืออีกสองวันนะคะก็จะเสร็จแล้วนะ นี่ไปติววันที่สองนะฮะเอ ไปติว วันที่สองไอ้ นี่ก็ เอาไปติวอีกวันหนึ่งเหมือนเดิมไปติวอีกวันหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ไปติวอีกวันหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โอเคไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหัวหน้าเองเอาอะไรไปบ้างนะคะ นี่นะคะนี่นะคะก็คือกระเป๋าที่หัวหน้าเองจะเอาไปนะคะ นี่นะ เป็นกระเป๋าเป้โรงเรียนนะคะ นี่นะคะ โอเค นะคะ นี่นะคะก็จะมีอ่า มีเป็นใบเนี่ยนะคะเป็นใบ อันนี้จะเป็นแบบเป็น แบบฝากเงินนะอันนี้แล้วก็จะมีมีทิชชู่นะคะนี่เนาะ ได้ออกไปนะคะ แล้วก็จะมีพวกของต่างๆนะ อ่า นะคะก็ นี่มาจัดเลยนะ อ่ะนี่ก็จะมี อันนี้นะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนเหมือนเดิมนะคะอ่ะก็จะมี มีปากกานะคะนี่นะคะ มีปากกา นะคะ นี่นะคะ อืม นี่ปากกา นี่ก็จะเป็นปากกาอีกแท่งหนึ่งนะคะเนาะ เอาไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนยืมนะคะ แล้วก็จะมีดินสอสามแท่งนะคะ นี่นะคะ ดินสอสามแท่งนะคะ สอง บี นะคะ นี่นะไปเผื่อเพื่อนยืม เผื่อเพื่อนเอาไปเผื่อเพื่อนยืมด้วยนะคะ แล้วก็จะมียางลบสองก้อนนะคะนี่เนาะ เออเออ เอาไว้เผื่อเพื่อนยืมนะคะอ่าแล้วก็จะมีปากกานะคะอันนี้เป็นแบบ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ อันนี้นะ ไปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนยืมนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเมจิกอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยนะคะ ที่มีประมาณนี้นะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าหนึ่งนะคะนี่เนาะ นี่นะคะ ก็จะมี liquid นะนี่เนาะ liquid นะคะนี่ นะคะเป็น liquid นะคะนี่เนาะ ก็เอาไปนะคะสองอันเลยเนาะ แล้วก็จะไปทาง liquid tape นะคะ liquid แล้วก็จะไปทาง liquid tape นะคะและ แล้วก็ liquid น้ำนะคะ นี่นะคะ เนาะ แล้วก็จะพกไปทั้งแบบเทปทั้งแบบน้ำนะคะ เนาะ นะคะ ก็จะมีต่อไปนะคะ ค่ะ นี่แล้วก็ค่ะก็จะมีเป็นไฮไลท์นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะไฮไลท์ขาดไม่ได้นะคะก็ เอาพกไปด้วยนะคะก็ สองสิ่งเหมือนเดิมนะ เอาไว้ขีดข้อความสำคัญสำคัญนะคะ นี่เนาะ แล้วก็จะมี liquid สำรองนะคะ นี่นะคะ liquid สำรองนะคะ นี่เนาะ สองอันเหมือนเดิมนะคะเผื่อเผื่อหมดนะคะนี่เนาะ อันนี้ก็ไว้สำรองนะคะเผื่อหมดนะคะนี่เนาะ เป็น liquid My Melody จิ๋วนะคะ เอ้ยไม่ใช่เป็น liquid cinnamon จิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไม้บรรทัดนะคะนี่เนาะ ไม้บรรทัดแบบพับเก็บได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกบเหลานะคะ นี่นะคะเป็นกบเหลานะคะ นี่เนาะ เอาไว้เหลานะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเป็นปากกาแดงนะคะนี่เนาะ Faber Castell นะนี่เนาะ ศูนย์จุดห้า นะคะนี่เนาะสองแท่งนะคะ เผื่อเผื่อเพื่อนยืมนะคะนี่เนาะ เผื่อเพื่อนยืมเผื่อเพื่อนยืมด้วยนะคะ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นยางลบนะคะนี่เนาะอันนี้เลยก็จะไว้ใช้เองนะคะ นี่เนาะ นะ ก็จะมี อันนี้นะคะอ่า แล้วก็จะมี อ่า แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะคะนี่เนาะน้ำดื่ม ขวดขวดเดิมนะคะอันนี้เนาะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะเป็นหนังสือการ์ตูนนะคะที่เราได้พกไปประจำนะคะ เป็นเรื่องเอ่อ เนี่ยค่ะหนังสือเอ่อเปิดตำนานผีนะคะนี่เนาะยังไม่ได้อ่านเลยนะ อ่าแล้วก็จะมีเป็นสมุดจดนะคะนี่เนาะก็ นี่นะคะก็เดิมก็นี่นี่ก็จะเป็นที่เราได้จดติววันแรกนะคะนี่เนาะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ จดเยอะนะคะ นี่นะคะ อ่าสมุดโรงเป็นสมุดโรงเรียนนะคะ อ่าแล้วก็จะมีนี่ขาดได้เลยของกินนะคะนี่ ก็จะมีอันนี้นะคะ เจลลี่หนอนนะคะอ่า แล้วก็จะมีเบนโตะนะคะ แล้วก็จะมีทาโร่นะคะอ่า นี่เนาะ นี่ก็จะของกินตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะได้เลยก็คือผ้านั่นเองนะคะอ่านี่เนาะแล้วก็จะมีเสื้อแขนยาวนะคะเพราะว่า สาวภาหนาวมากเลยนะนี่เนาะ นี่นะคะผ้าผืนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวไปจัดกันเลยดีกว่า นี่ได้ก็จะใส่ หนังสือลงไปก่อนหนังสือการ์ตูนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ เนี่ย แล้วก็จะใส่เป็นสมุด ลงไปนะนี่เนาะ นะคะแล้วก็จะใส่เป็นเครื่องเขียนนะคะลงไปนะคะ เนาะ แล้วก็ใส่ของกินลงไปนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผ้าลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็ใส่ขวดน้ำลงไปนะคะโอเค ก็แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะหัวหน้า เองเนี่ยนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหน้าเองเนี่ยนะคะจะ มาถ่ายคลิปตอนที่หัวหน้าเองไป ไปติว onet ตอนตอนที่หัวหน้าเองไปติว onet ไปติว ไปติว onet ไปติว onet Day ไปติว onet ไปติว onet Day Day สองให้นะคะ อืม ก็อย่าลืมติดติดตามกันด้วยนะคะ เออนี่นะ ก็อย่าลืมติดตามก็อย่าลืมติดก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะเป็น vlog อ่า vlog ไปติว onet อี พี สองนะคะ ก็คือจะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะอ่ะก็ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหัวหน้าเองขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ